ล่าสุดปี 65 ค่ะ ยอดขายของเราอยู่ที่ 50 ล้านค่ะ แบรนด์ NOMAD เริ่มปี 62 ค่ะ ช่วงโควิดพอดีเลย ก่อนหน้านี้มิวก็ขายเสื้อผ้าอยู่ที่จตุจักรแล้วก็แพลตินัมมาประมาณ 10 ปีแล้วค่ะ แล้วพอช่วงโควิดเนี่ยก็ทำให้หน้าร้านทุกที่ต้องปิดตัวลงหมดเลย มิวกับแฟนก็เลยมาลองขายของออนไลน์ดูค่ะ แล้วเราสองคนก็ช่วยกันคิดว่าจะขายอะไรดี ก็เลยตกลงกันว่าจะขายเสื้อผ้าแนว street NOMAD เนี่ยถ้าเราแปลตรงตัวมันจะแปลว่าไม่บ้าค่ะ แต่ว่าการกระทำของพวกเราเนี่ยมันบ้ามากเลย แต่คุณภาพเนี่ยดีแล้วราคาเข้าถึงง่ายค่ะ ตอนแรกยอดขายวันแรกของเราอยู่ที่ 1 ตัวเองค่ะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะมิวก็ทำกับแฟนแค่ 2 คน ไม่ได้ตั้งใจว่าจะได้ผลตอบรับดีขนาดนี้ค่ะ แล้วยอดขายก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเป็น 10 ตัว 50 ตัว 100 ตัว ซึ่งปัจจุบันค่ะ ยอดขายต่อวันของเราอยู่ที่ 800 ถึง 1,000 ตัว ล่าสุดปี 65 ค่ะ ยอดขายของเราอยู่ที่ 50 ล้านค่ะ ปัจจุบันเราก็มีน้องๆทีมงานนะคะ แล้วก็พนักงานในโรงงานของเราเนี่ย 70 คนแล้วค่ะ ไม่ยากเลยค่ะสำหรับคนที่คิดว่าการลงทุนทำแบรนด์เสื้อผ้าเป็นเรื่องยากและลงทุนเยอะ ไม่จำเป็นสำหรับ NOMAD เลยค่ะ เพียงแค่คุณกำเงินมา 3,900 บาท ก็สามารถเป็นตัวแทนของเราได้แล้วค่ะ ส่วนใครที่สนใจอยากเป็นตัวแทนของ NOMAD ทักมาสอบถามได้ที่ @nomadseller จะมีน้องๆแอดมินคอยตอบอยู่ค่ะ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์ NOMAD ด้วยกันนะคะ